และข่าวต่อมาที่อยากนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับก็คือในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นการสูบที่ไม่มีปัญหานะครับแต่จริงๆแล้วทางนายแพทย์วินัยโบเวจานะครับซึ่งเป็นนายแพทย์อายุรศาสตร์โรคระบบการหายใจและภาวะวิกฤตของโรคระบบหายใจของโรงพยาบาลโรงพยาบาลพญาไทนะครับก็ได้พูดถึงในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้ากับเยาวชนแล้วก็สิ่งที่ผู้ผู้ปกครองต้องรู้นะครับเพราะว่า ท่านเล่าให้ฟังว่าบุหรี่ไฟฟ้านะครับมีรูปทรงแล้วก็ขนาดที่มีความหลากหลายนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือทุกวันนี้มีรูปแบบที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับมีทั้งรูปแบบที่เป็นซิก้าที่เหมือนบุหรี่ทั่วไปหรือว่าแม้กระทั่งที่สิ่งที่ทำมาให้กับเหมือนกับที่เยาวชนต่างๆใช้ไม่ว่าจะเป็นปากกาหรือว่าสิ่งของต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับที่สำคัญก็คือบุหรี่ไฟฟ้ารุ่นใหม่นี่ครับมีการพุ่งเป้าไปที่เด็กแล้วก็คนที่มีอายุน้อยๆนะครับแล้วก็รูปลักษณ์ลักษณะต่างๆก็จะเปลี่ยนไปเป็น ยู พี เอส แฟลชไดรฟ์หรือว่า สิ่งต่างๆที่วัยรุ่นนิยมสนใจหรือแม้กระทั่งตุ๊กตาของเด็กเล่นต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผู้ปกครองก็ต้องมีความสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งในเรื่องของกลิ่นรสของบุหรี่ไฟฟ้านี่ทุกวันนี้มีถึง หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากลิ่นด้วยกันนะครับเพื่อที่จะหลอกลวงให้เด็กและเยาวชนเข้าไปใช้ในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งต้องเล่าให้ฟังอีกว่าบุหรี่ไฟฟ้านี่ครับมีสารนิโคตินนะครับที่เป็นสารเสพติดสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัวกระตุ้นให้ประสาทส่วนกลางนะครับเร่งในเรื่องของการเพิ่มความดันโลหิตแล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจนะครับเราทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นแล้วก็ทำให้กลายเป็นความเสี่ยงต่างๆเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรคมะเร็งปอดช่องปากหลอดอาหารตับอ่อนนะครับหรือว่าโรคทางเดินระบบหายใจนะครับที่สำคัญก็คือไปกระตุ้นให้เกิดน้ำตาลในเลือดเพิ่มยิ่งขึ้นนะครับก็จะทำให้มีความเสี่ยงในเรื่องของเบาหวานนะครับแล้วก็ทำให้เซลล์ผนังหลอดเลือดมีการบีบตัวที่เร็วขึ้นก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของโรคหลอดเลือดตีบนะครับโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองต่างๆนะครับโดยเฉพาะผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะครับถ้าหากได้รับสารนิโคตินตัวนี้เข้าไปนะครับก็จะส่งผลต่อลูกน้อยที่อยู่ในครรภ์ด้วยนะครับเพราะว่าการพัฒนาของสมองของลูกน้อยตัวนี้ก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มเข้ามานะครับที่สำคัญก็อาจจะทำให้เสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเล่าให้ฟังว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีผลต่อระบบหายใจไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นนะครับที่ทำให้เกิดภูมิแพ้หรือว่าโรคหืดโรคหอบต่างๆนะครับส่วนระยะยาวก็จะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงของสารพันธุกรรมต่างๆนะครับก็จะทำให้สมรรถนะของปอดเสื่อมสภาพลงหรือว่าปอดลดลงแล้วก็กลายเป็นมะเร็งปอดนะครับซึ่งที่สำคัญก็คือบุหรี่ไฟฟ้าตัวนี้นะครับส่งผลกระทบต่อ เด็กเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าจะส่งผลในเรื่องของสมาธิความจำความคิดแล้วก็การคิดวิเคราะห์การถึงรวมถึงการควบคุมอารมณ์ต่างๆของเด็กด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้พอทำให้เด็กเคลิบเคลิ้มนะครับแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คืออะไรรู้ไหมครับก็คือในเรื่องของโรคซึมเศร้านะครับที่จะตามมานะหลังจากสูบบุหรี่ไฟฟ้าในเด็กนะครับแล้วก็เยาวชนต่างๆซึ่งในเรื่องของการสูบบุหรี่ไฟฟ้าตัวนี้นะครับของบุรีรัมย์ของเราก็มีคนที่อยู่ในภาวะวิกฤตฉุกเฉินนะครับที่เป็นคนแรกของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่มีการสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วมีผลข้างเคียงถึงขั้นเป็นภาวะวิกฤตรุนแรงนะครับซึ่งก็มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ของเรานะครับซึ่งตัวนี้นะครับยังพี่เขายังโชคดีนะครับที่ทางคุณหมอสามารถรักษาได้ทันนะครับในส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยากนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับเพราะว่าในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าถือว่ามีโทษจริงๆแล้วก็เป็นอันตรายอย่างมากนะครับยิ่งทุกวันนี้เขาพุ่งเป้าไปที่เด็กและเยาวชนนะครับเพราะฉะนั้นการที่พอเปลี่ยนแปลงในลักษณะต่างๆในรูปลักษณ์ของ จากปกติที่ถ้าผู้ปกครองสังเกตก็จะเห็นว่าเป็นบุหรี่คล้ายๆบุหรี่มวนหรือว่าเป็นซิก้านะครับแต่ทุกวันนี้จะเป็นของเด็กเล่นเป็นเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆของลูกหลานเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสังเกตให้ดีนะครับเพราะว่าโทษที่ตามมาไม่ใช่ว่ามีเฉพาะระยะยาวนะครับที่เวลาสูบเข้าไปแล้วค่อยเกิดผลตอนระยะยาวแต่จริงๆคือมีผลตั้งแต่ระยะสั้นเลยนะครับก็เลยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่นำมาฝากทุกท่านนะครับที่อยากให้ได้หมั่นดูแลพูดคุยแล้วก็ใส่ใจในลูกหลานมากยิ่งขึ้นหมั่นสังเกตพฤติกรรมต่างๆนะครับแล้วที่สำคัญก็คืออยากให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกหลานในการไม่สูบบุหรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นบุหรี่มวนหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้านะครับเพราะว่าการที่เราสูบบุหรี่ตรงนี้นะครับได้รับผลทั้งคู่นะครับเป็นยิ่งคนที่เป็นบุคคลข้างเคียงนะครับที่ได้รับผลก็ได้รับผลเยอะนะครับเพราะว่าอย่างบุหรี่มวนนี่ครับการสูบบุหรี่ของคนที่สูบคนที่สูบสามารถได้รับสารน้อยกว่าคนที่อยู่ด้านข้างนะครับที่จะสามารถป่วยได้เยอะกว่าด้วยซ้ำไปครับแล้วก็ถ้าเป็นบุหรี่ไฟฟ้านี่ครับก็ยังส่งผลในเรื่องของวุฒิภาวะในการควบคุมอารมณ์แล้วก็ความหงุดหงิดต่างๆนะครับเพราะว่าในเรื่องของการที่บุหรี่ ไฟฟ้านี่ครับมีสารนิโคตินเช่นเดียวกันตรงนี้นะครับแต่ว่ามีสารเสพติดตัวนี้ก็จะทำให้มีความต้องการในเรื่องของบุหรี่มากขึ้นนะครับก็จะทำให้กลายเป็นปัญหาต่างๆที่ตามมาเช่นเดียวกันนะครับก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะครับ